ถ่ายภาพนางแบบนายแบบ ดาวน์โหลดเอกสารจากไหน แล้วมันเขียนยังไงถึงจะส่งผ่าน พอเขียนเสร็จแล้ว แนบส่งไปตรงไหน คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมเป็นแอดมินเพจคนสร้างภาพ คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการแนบเอกสารนายแบบนางแบบ หรือที่เขาเรียกว่าใบ Model Release ในเว็บ Shutterstock มีวิธีการส่งยังไงบ้างไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไปดาวน์โหลดเอกสารมาก่อน ซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนี้ให้ มันจะเป็นไฟล์ PDF นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีโปรแกรมเปิด PDF ต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมตัวนี้มาติดตั้งก่อนครับ เดี๋ยวหน้าเว็บตัวโปรแกรมนี้ผมก็จะทิ้งไว้ด้านล่างให้เหมือนกัน พอดาวน์โหลดโปรแกรมมาเสร็จแล้วก็ติดตั้งง่ายๆครับ แค่เน็ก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 ไปจนจบ แล้วมันก็จะสามารถเปิดเข้ามาได้แบบนี้ครับ หน้าตาของโปรแกรมกับเอกสารก็จะเป็นประมาณนี้ครับอพอได้เอกสารนี้ขึ้นมาเสร็จ มีอยู่ 2 วิธีครับในการกรอกข้อมูล วิธีแรกคือปริ้นออกมาก่อนปริ้นเป็นกระดาษเปล่าๆเนี่ยครับ แล้วก็มาเขียนเอาเองข้างนอก กับอีกหนึ่งวิธีก็คือใช้โปรแกรมตัวที่โหลดมาเนี่ยครับ พิมพ์ให้เสร็จ ใช้หัวข้อนี้ครับ ตัว T กับตัว I เนี่ยฮะ จิ้มไปครั้งหนึ่ง แล้วก็มาคลิกบรรทัดที่เราจะพิมพ์ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ได้ครับ หนึ่งพิมพ์เสร็จแล้วหนึ่งบรรทัดก็ไปจิ้มอันอื่นต่อได้ครับ นี่ครับก็ไปจิ้มอันอื่น วันที่ 9 เดือน 4 ปี 2020 อะไรอย่างนี้ หรืออยากจะขยับก็ไปจิ้มใหม่ครับ แล้วก็เลื่อน จัดเรียงให้สวยงาม จิ้มแล้วก็เลื่อน อันนี้แล้วแต่ชอบครับว่าจะจัดยังไงเรียงยังไง สมมติว่าผมพิมพ์เสร็จแล้วเนาะ ก็จะได้หน้าตานี้ครับ อันนี้ผมเปิดใน Photoshop แล้วกัน เพราะว่าจะต้องเอาภาพที่เราจะส่งมาตัดแปะใส่ตรงนี้ด้วย ตัวนี้ผม พิมพ์ใน โปรแกรมเมื่อกี้ครับ โปรแกรมนี้ พิมพ์จนครบเสร็จหมดแล้ว แล้วผมก็เอาไปสแกนมาได้ไฟล์มันจะชัดกว่าถ่ายรูปนะครับ สแกนมาก็ เอามา เป็นไฟล์JPEG ครับ สแกนเป็นไฟล์ JPEG มา แล้วก็ เอามาเข้า Photoshop แต่ก่อนจะแปะภาพเดี๋ยวผมอธิบายก่อน มันจะมีอยู่3ลายเซ็น 3 ช่อง ฝั่งด้านนี้ครับลายเซ็นแรก เป็น ลายเซ็นของช่างภาพ แล้วก็ อันที่2อันนี้ คือลายเซ็นของนายแบบนางแบบ และอันที่3อันข้างล่างสุด เป็นลายเซ็นของ พยาน ที่อยู่ในเหตุการณ์นะ ซึ่ง ผมถ่ายตัวเอง ผมก็ใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็ ใส่ชื่อนามสกุลตรงนี้ด้วย ใส่ ที่อยู่ แล้วก็เซ็น2ที่ เพราะว่าผมเป็นทั้งตากล้อง แล้วก็เป็นทั้งนายแบบนางแบบ เอ้ย เป็นแต่นาย <laughs> ไม่ได้นางแบบก็เป็นนายแบบอย่างเดียว หัวข้อย่อย โอเค จะมาอธิบายกันอะไรบ้าง เอาฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งช่างภาพใส่ชื่อนามสกุลครับ แล้วก็เว้น ช่องที่2ไว้เพื่อที่จะ เซ็นชื่อ ต่อไป ใส่วันที่ เอาเป็น วันที่ที่คุณอยากจะส่งภาพเลยแล้วกัน มันจะได้ง่ายแล้วก็สะดวกดีครับ ก็คือจริงๆเขาจะให้แยกเป็นว่าภาพนี้ถ่ายวันไหนแล้วก็จะส่งวันไหน แต่ ขี้เกียจไปดู วันที่ที่เราถ่ายมา เราก็ใช้วันที่เราจะส่ง ให้มันเหมือนกันทั้งหมดเลย ซึ่งวันนี้ผม ส่ง ภาพวันที่ 8 เดือน 4 ปี 2020 ก็ใส่ทั้ง2อัน แล้วบรรทัดต่อมาก็คือประเทศแล้วก็เมืองครับที่อยู่ของคุณ ไทยแลนด์ ผมอยู่อุดร ผมก็ใส่อุดร แล้วก็อันล่างสุดเป็นประเภท ที่ถ่ายมา ว่าถ่ายเกี่ยวกับอะไร เช่น ถ่ายคนกำลัง นับเงินอะไรพวกนี้ก็จะเป็น portrait แล้วก็ slash business อะไรพวกนี้ก็ได้ แต่ว่า ถ้าถ่ายบุคคลก็จะเป็น portrait อย่างเดียวก็ได้ครับ ซึ่งก็ส่งผ่านเหมือนกัน อันนี้จบ part ของตากล้อง คราวนี้มาเป็นนายแบบนางแบบครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลนายแบบหรือนางแบบของคุณเข้าไป อันนี้ผมถ่ายตัวผมเอง ผมก็ใส่ชื่อผมเองเหมือนเดิม ใส่ วันเดือนปีเกิดของ นายแบบนางแบบครับ ปีคศนะฮะ วันที่เดือนแล้วก็ปีคศ แล้วก็ระบุว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือกระเทยก็ว่าไปครับ แล้วก็ใส่ ที่อยู่ครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ เบอร์โทร ถ้าเป็นคนไทยก็จะขึ้นต้นด้วยบวก 66 แล้วก็ตัดศูนย์ตัวเลขออก แล้วก็อีเมลครับของ นายแบบนางแบบ ไม่ใส่ได้ไหม เอาจริงๆ ก็ บางครั้งก็ส่งไม่ผ่านนะครับถ้าไม่ใส่ จริงๆก็ใส่อีเมลหลอกไปก็ได้ครับ แต่แนะนำให้เป็นอีเมลที่ติดต่อได้จริงดีกว่า แล้วก็ เว้นที่ว่างให้นายแบบนางแบบเซ็นครับ ลงวันที่วันเดียวกัน วันที่ 8 เดือน 4 2020 จบครับนายแบบนางแบบครับ อันล่างสุด ก็เอาใครก็ได้ครับ <laughs> เป็นพยานให้ ก็ใส่ชื่อพยานลงไป แล้วก็ให้พยานเซ็นชื่อ ใส่วันที่วันเดียวกันครับ วันที่ 8 เดือน 4 2020 หัวข้อด้านบนนิดนึงเป็นคนเอเชียนะครับ เอเชียแล้วก็ ไม่ใช่ประเทศพวกนี้ เป็นประเทศไทยแลนด์ก็ใส่ไทยแลนด์ไป อีกหัวข้อหนึ่งครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ ถ่ายภาพลูกๆ ก็คือผู้ปกครองนะฮะ ใส่ชื่อนามสกุลลูกเข้าไป วันเดือนปีเกิด แต่ว่าช่อง ลายเซ็นตรงนี้ไม่ต้องเซ็นครับ ไม่ต้องให้ลูกเซ็น ก็เป็นผู้ปกครอง มาเซ็นตรงช่องนี้ แต่ผมยังไม่เคยส่ง ก็เลยไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ ว่าต้องให้เด็กเซ็น หรือ เราไปเซ็นตรงที่เด็ก <laughs> เอาเป็นว่า อันนี้ลองกันดูเอาแล้วนะฮะ เพราะผมยังไม่เคยส่งภาพเด็ก ผมส่งแต่ภาพตัวผมเองกับภาพแฟนของผมในคนในครอบครัวครับ ก็หลักๆก็มีแค่นี้ แล้วก็ แปะภาพที่เราจะส่งเข้าไปครับ ผมจะส่งภาพ นี้ เป็นภาพที่ผมยังไม่ได้ตกแต่งอะไร ถ่ายมาเพื่อ จะมาแชร์โดยเฉพาะ <laughs> ก็เอาประมาณนี้ฮะส่งไปก่อน ก็จัดเรียง ให้สวยงาม แนะนำให้เป็นภาพที่เห็น มุมด้านหน้าครับ เห็นหน้า เต็มใบหน้า อย่าหันข้างนะครับ ถ้าหันข้างแล้ว คุณอาจจะต้องได้มาทำใบ Model release นี้บ่อยๆ เอาหันหน้าตรงๆ หันมาชัดๆเลยฮะ จะได้ใช้ยาวๆ อ้อ เรื่องนี้ก็มีผลเหมือนกันนะ เพราะสำหรับถ่ายเด็ก ถ่ายลูก ตอนเด็ก อายุ 2-3 ขวบเงี้ย หน้าตาก็ยัง เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ แต่พอโตขึ้นอายุสัก 10 ขวบ 12 ขวบเงี้ย หน้าตา เริ่มเปลี่ยน ก็ต้องมาทำใบนี้ใหม่ตามอายุครับ โดยเฉพาะคนที่ โครงหน้าเปลี่ยนบ่อยๆ นี่ก็ต้องได้ทำใบ เยอะพอสมควร แต่ถ้าใครที่โครงหน้าไม่เปลี่ยนก็สามารถใช้ใบเดิม ไปได้เรื่อยๆครับ หลักๆก็ประมาณนี้ พอ ใส่ภาพเสร็จก็เซฟครับ Save as เป็น JPEG นะครับ เป็นอันนี้แล้วกัน เราจะแนบเอกสารเป็นไฟล์รูปภาพไปครับ เพราะว่าเขาไม่รับ PDF โอเค ได้ภาพเสร็จแล้วไปส่งรูปกันครับ คราวนี้เราก็มาอัปโหลดรูปภาพเพื่อจะส่งขายกันนะ ผมจะใช้2รูปนี้แล้วกัน รอแป๊บหนึ่งครับ ให้มัน โหลดเส ไปก่อน ผมจะส่งรูปนี้เข้าไปก่อน ผมเตรียมคำมาละ ก็เกี่ยวกับภาพนะครับ เกี่ยวกับภาพก็ผู้ชายชาวเอเชีย ยกนิ้วโชว์หลอดไฟ แนวคิดเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใส่เข้าไป หมวดหมู่ใช้เป็น บุคคล ส่วนอันที่2เลือกอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าภาพต้องเกี่ยวกับภาพด้วย ของผมมันเกี่ยวกับหลอดไฟ หลอดไฟเอาเป็นวิทยาศาสตร์แล้วกัน <laughs> แล้วก็ keyword ครับ ผมเตรียมมาละ 50 คำ คุณก็ ลองไปเตรียมกันมาใส่ดูนะ วิธีการหา keyword วิธีการใส่คำผมก็แชร์ เอาไว้ให้แล้ว นี่ครับ ส่วนสำคัญ ตรงนี้ครับ หนังสือให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพ คลิกตรงเครื่องหมายบวก แล้วเราก็อัปโหลดหนังสือครับ ที่เราเซฟเป็น ไฟล์ภาพมาเมื่อกี้ อยู่ใน อ้าว ทำไมไม่มีภาพขึ้น เอาไปเซฟไว้ไหน อ๋อ อยู่นี่ ปั๊บ แล้วมันจะมีให้เลือกครับว่า หัวข้อแรกหนังสือให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพนายแบบนางแบบ อันที่2คือ ให้สิทธิ์เผยแพร่ภาพทรัพย์สิน เราเป็นบุคคลนายแบบนางแบบครับ เอาอันแรก แต่ถ้าเป็นพวกตึกอาคารบ้านเรือนพวกนี้ต้องเป็นทรัพย์สินครับ อันนั้นเดี๋ยว ค่อยมา ดูคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ เลือกเชื้อชาตินายแบบนางแบบครับ ของเราจะเป็น ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ แล้วก็อายุ ก็เลือกให้ตรงตาม ที่ นายแบบนางแบบ เป็นนะครับ ผมเอา 30 ถึง 39 อ่ะ เพศ ก็ต้องเลือกให้ตรงนะฮะ เพศชาย ส่วนตรงนี้ ให้ตั้งชื่อได้ครับ จะได้รู้ว่าเป็นอะไรใครยังไง แต่ของผม ผมเคยส่งไปแล้ว เอาเป็นอันนี้เป็นเทสแล้วกัน แล้วก็ บันทึกครับ รอสักครู่ มันก็จะ มีชื่อ Model Release ตรงนี้ครับขึ้นมา ก็สามารถส่งได้แล้ว กดส่งครับ แล้วอีกหนึ่งภาพ ถึงจะไม่ใช่ภาพเดิมนะครับ แต่เราสามารถที่จะ ใช้ใบเดิมได้ตลอดจนกว่าโครงหน้าของคุณจะเปลี่ยน นะครับ อันนี้ ทดสอบ ผมทำให้ดูเหมือนเดิมครับ ใส่ keyword 50 คำ ใส่คำอธิบาย อันนี้ผม ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ เลือกบุคคลครับ บุคคล อันนี้เกี่ยวกับการดูแลรักษา สุขภาพก็ใส่หน้ากากเนี่ยครับ ก็เลือกให้ตรงกับภาพครับ แล้วก็กดบวก แต่คราวนี้มันจะแตกต่างจากครั้งแรกครับ นี่ฮะ จะมีชื่อ test ที่ผมตั้งชื่อไว้ขึ้นมาให้เลย โดยไม่ต้องไปอัปโหลดใหม่ แล้วก็แค่กดแนบไป แล้วก็เสร็จสิ้น มันก็จะมีมาโผล่เหมือนกับตอนแรกนะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าภาพ หนึ่งภาพมีหลายคน คุณก็ต้องมาแนบ ชื่อของแต่ละคนเข้าไปให้ครบนะครับ แต่ผมเคยลักไก่อยู่นะ ส่งภาพไป 2-3 คน แต่ว่า แอด แค่คนเดียวก็ผ่านอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีก็แอดเข้าไปให้ครบครับ ครบทุกคนที่อยู่ในภาพนั้น แล้วก็กดส่งครับ จบขั้นตอนการส่งเอกสาร Model Release ครับ ถ้างงตรงไหนหรือยังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ ทั้ง ทาง YouTube หรือไม่ก็ทักเข้ามาที่เพจก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราตัดภาพมา ดูว่าผ่านไหม ก่อนหน้านี้ผมก็ส่งภาพเข้าไปหลายภาพอยู่นะฮะ นี่ภาพนี้ผ่านแล้วครับ อันนี้โฟกัสกับน้อยเหรอ ส่วนใหญ่ก็จะโดนโฟกัสกับน้อยฮะ ก็เดี๋ยวไปแก้ไขใหม่หรือไม่ก็ ทิ้งไป ภาพ นายแบบ2ภาพนี้ผ่านแล้วเรียบร้อยครับ ยังไงก็ลองเอาไปทำกันดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ